สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคครับ FC ครับตอนนี้บุญนำโชคก็ได้มาหาปู่ผาขาวผมยาวนะครับผม ทุกๆวันพระนะครับทุกๆวันพระปู่กา สิมีตัวเลขให้นะครับไปฝากไปต้อนพี่น้อง FC นะครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับเพื่อไว้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชคนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ
งวดเมื่อกี้บ่ปู่
งวดที่มันออกไอ้652
โอ้
มันบ่ซื้อ บ่เสียตายก่อน
ได้เลข652เนี่ย
งวดก่อนน่ะ ปูบอกให้ไปเอาอยู่คำชะโนด
บ่ซื้อบ่ซื้อ
บ่เจ้าของไปคำชะโนดแล้วโทรมาหาอีบ่ ว่าลูกสิไปคำชะโนดแล้วพ่อบอกให้ลูกเห็นนั่นเด้อสามตัวนั่นเด้อซั่น
อืม บอกแต่
ไปเบิ่งแล้วบ่เสียตายของหั่น
สามตัวก็ไม่เอา
คือความหมายปู่เพิ่นบอก95ไปแม่เจ้าของซื้อเลข95ไปแล้วไปฮอดคำชะโนดไปเห็น652เอ้าคือกลับหัวเนาะบัดนี้พ่อ
โอ้
ใต้ดินก็บ่เอา
ยังเราได้ฮะเว้าให้มันอยู่นี่ กูไม่แนวให้ดอกสูเหลือแต่บักกอก
อืม
ไปสองเทื่อเลยงวดก่อนก็ไปเห็นหาตามอยู่โกบักเดียก็บ่ซื้อ
เห็นอยู่โกบักเดือก็53มาทอดไข่ก็ได้53แหม่ มึงก็
ทอดไข่จังไหนปูก็ได้หา
ทอดไข่ไก่แหม่
ทอดไข่กินนั่นแหม่
มึงจะว่าทอดไข่ที่กิน
ครับครับ
พริกไข่ขึ้นมา
พี่ขึ้นมา53มึงเกิงมึงก็บ่ซื้อจักบาทแหม่
อยู่ในไข่น่ะ
เออ
เอา
มาหาพ่อพ่อก็ให้753มือกัน
โอ้
นางทอดไก่นั่นโอ้ยพ่อก็ได้เนาะซั่น
ปิ้งไข่ขึ้นมาเป็นทะเล
ในใจเจ้าของ
เจ็บมันโทรมาพ่อก็ว่าเอาของพ่อกับ753เนี่ยนะว่าซั่น
โอ้ยพ่อก็ได้
ครับปู
อันเลขก็มาให้มันมาให้น้ำลูกก็เป็นสี่นั่นแม่นบ่ล่ะขึ้นในบ้านบ่เลขออกมาหากันนี่บ่ซื้อจักบาท
อืม
บ่จังทอ3ตัวดอกพี่นาง
สามตัวแล้วมันจัง
บ่เอาลอตเตอรี่เป็น
ไม่หนูลงทอดไก่กินมาแรงซื้อนี่แหม่บ่
10คู่พุ่น บ่เอา ยก
ลอตเตอรี่
หนูกลับ
เออ
ไก่ขึ้นมามันสิเป็นเลขห้าเลขคือจังเลขห้ากับเลข
มันเป็นลอตเตอรี่ชุดใหญ่แหม่
โอ้
อยู่ในคำชะโนด
ครับ
มันไปเห็นเลขมาแล้วเงินมันบ่พอมันเลยบ่ได้รางวัลแหม่
บ่บอกไผดิ
โอ้
เขาบ่แบ่งให้เห็นไหม
มาโทรมาหาอีพ่ออีพ่อก็บอกเลขหาสามเหมือนกัน
โอ้ ความหมายน่ะเลขมีอยู่แต่เงินบ่พอ โอ้ยนั่นแหละ
บุญวาสนา
ดวง
บุญวาสนาบ่ได้รางวัลใหญ่แล้ว
ดวงคน
สิไปซื้อเลขในคำชะโนดน่ะมันมีในลอตเตอรี่น่ะมันมี652อยู่แต่มันหังมันมีแต่ชุด10ใบนะ
ครับ
เขาบ่แบ่ง
สามแบ่งก็ยังบ่แบ่ง
ใต้ดินก็บ่ซื้อ
เลขบ่ซื้อแล้ว
บ่แม่นมันสิเป็นรางวัลที่หนึ่งบ่นั่นน่ะ
จักแล้วชุดหลายชุดใหญ่หลายมันก็เพชรนั่นเนาะ
โอ้
จัง
<laughs> 10ใบนี่เท่าไหร่นี่10ใบก็60ล้านตัวนั่นคันสมมุติว่า10ใบเนาะ
ก็เรื่องของมันแหล้ว
60ล้าน
บุญมีแต่กำบังเนาะ
โอ้ย
วนแล้ววนอีกดิแบ่งก่อยซ่ามันก็ว่าแบ่งไว้ครับ
กูก็ ให้เอาดอกไม้ไปบูชาห้องพระกูก็เทศแหล่ให้ซะแล้ว
อืม
แหล่ยังให้มันน่ะแหลมกูบ่ไม่แนวให้สูดอกเดียว
ครับ
ให้ได้ก็บ่ซื้อไม่จักกูสิเฮ็ดจังไดแหล้ว
อืม
มันบ่มีได้บักหำไปทอดไข่ได้เลขนะ
อย่าพ่อที่
ถึงเวลาสิล่ะปู่
อันมึงว่ามันจักเดือนมันค่อยมาหาพ่อเพิ่น
เลขออกอยู่ในไข่ติ
ก็
มึง
ลูกกลับได้ปะนี่ กลับแล้วจ้า
ไปไปโชคดี
เจริญพรขอให้มีความสุขลูก เจริญพรทั้งสององค์ ขอให้รวยๆอย่าจน
สาธุสา
เสี้ยนซองกลับไปนี่ไข่มีอยู่3แผงไปทอดนะเด้อ
สิขึ้นคือมันบ่ล่ะ
อาจักก็บ่รู้แล้วว่าสิขึ้นบ่หรือบ่ขึ้นทอดก่อนล่ะเปิดแก๊สขึ้นทอดรถ
พิสูจน์รถเฮามันบ่
แม่นปู่
ก็บ่ได้คิดอีหยังดอกความหมายเฮาตีไข่ลงทอดลงธรรมดาแล้วเฮากลับขึ้นมามันเห็นเป็นเลข5กับเลข3ก็เลยว่าโอ้ยอีพ่อก็ได้สิให้ลูกลีคือให้จังซี่มันแม่นบ่ล่ะว่าจังซี่นะ
บัดนั้นมาหาพ่อก็ได้753คือเก่าเมีย
อืม
มันก็ออก53ลางอ่ะเด้
ครับ
นั่งดำน้ำ หาตัง
หัวขึ้นสุดที่
หัวแล้วกลัว
ลองบ่ซื้อจักบาท เดี๋ยวต้องไปนอกอะ
แม่นหยังระบาด
อย่างที่หลังไล่กดแต่
เบิ่งดูเป็นไผแม่นซุมนั่นบ่
คนมาไม่ขาย
จากเด้อปู่
นายสิเป็นแขก
เอ้า ซ้ำซ่าแขกเป็นกำลังมานะครับถามเลขปู่ก่อนสำหรับงวดวันที่1 เมษายน2566
มา เอามาเบาๆหยังดิ
นั่น <laughs> บ่เว้าจังใด สิให้นี่สดๆร้อนๆเลยก่อนไผเลยนะครับเลขที่ปู่หยดออกมานี่ให้ FC เบิ่งก่อน สดๆร้อนๆก่อนใครเลยนะครับนี่ ปู่หยดออกมาอีหยังนั่นขั้นบุญนำโชคเบิ่งบ่ผิดคือ795เลข3ตัวคือ795เลข2ตัวนี่หาอีหยังนี่553ไป แม่นบ่นั่นแม่นอีหลี แม่นอีหลี นั่น นั่น
อยู่มาแล้ว
โอ้อยู่แล้วบัดนี้อยู่แล้วนี่อันนี้ปู่เขียนให้ครับ FC ครับ
ไงเท่านั้นละบ่หลายละเสี้ยน
อันนี้ปู่เขียนให้ อันนี้จากลายมือปู่เลยนะครับผมตีเลขหยดเทียนออกมานั่นละเขียนตามเลขหยดเทียนคือ
ที่จะได้หลงกู
795 แล้วก็ 53 85บวกนี่
ดีโลก
หมายความว่าจังใดนี่86บ่เหรอ หรือ854บ่นี่ สิว่าจังใดล่ะบัดนี้ปู่86บ่
เดี๋ยวสิเราใส่มันลงมันก็เที่ยวดูเถอะ
เอ้า
เอามันก็เที่ยวดูเถอะเลยนี่ ฮะ
สิว่าจังใดล่ะบัดนี้
มันก็เที่ยวดูเถอะว่าเมื่อนี้เที่ยวดูเว้ย
นี่นะครับ
แม่ก็มีเท่านั้นแหละ
มีซ้ำนี่เลยเปล่าปู่
ซื้ออย่างไรเท่าเปลืองเงิน
โอ้ ให้ผมถามในบัดนี้ FC เพิ่นสิสงสัยบวกนี่คือหยังปู่
ก็เฮ็ดเอา
ฮะ เอา
ก็ซื้อเอาแหม่
เอา
ไปซื้อลอตเตอรี่เอาตัวให้ไว้แล้ว
ปู่บอกว่าเฮ็ดเอาหาเอาอย่าให้บอกคักเลยเถอะเอาเป็นว่าเลขงวดนี้นะซื้อ85บวก
คำว่าบวกกับบนล่างตัว
โอ้ยก็เว้าจังซั่นแหนะปู่
มันคือปึกแท้
<laughs> ก็เว้า
แม่นบ่นาง ปู่บ่ถือบ่
จังซั่นแหนะปู่ก็ได้
เอาเพิ่นบวกไว้เห็นหยังน่ะก็บ่เข้าใจคำหมายมันสำบ่
โอ้บวกบนล่าง
ค่ะ
โอ้ นั่นเห็นบ่
เพิ่นเขาเอิ้นมาหยังกันซั่น
บวกทักแล้วผมก็สิเวลาคันผมสิซื้อผมก็ซื้อเอาแม่เขียน85บวกให้แน่
มันก็มึงว่าบวกบ่บัดนี่
โอ
บนบวก้ล่าง
อ่ะมึงขีดกากบาทมาบวกบ่หันเขาเอิ้นว่าหยัง
แม่นน่ะล่ะปู่
บวกล่าง
คือที่ขีดซื่อๆคันขีดซื่อๆมึงก็สิว่า851เถอะตัวบัดนี่
โอ้
แม่นบ่
แม่น
คันบวกเนี่ยเขาบ่เอิ้นมาซื้อบนซื้อล่าง
โอ้เป็นจังซั่น นั่นเห็นบ่เซียนซอง
หมอที่แรกหนูนึกว่ามันอันผู้หมายถึงว่าถ้าซื้อ85นี่มีกำไรเห็นนะ
เอากำไรจังได๋
บวกบวกเข้าไป
คำว่าบวกก็คือบวกซื้อกันบนกันล่างไว้เนี่ย
โอ้
ซื้อล่างก็ซื้อบนน้ำตัว
จ้าจ้า
ผลบวกกากบาทก็แสดงว่าบนล่าง
โอ้
มันออกอยู่บ่บนกันล่างแต่มันก็เทศตำนี้ให้
โอ้ทราบแล้วปู่บัดนี้
พ่อลูกเอาไปใส่อันนั้นนำกันเลยได้บ่
เออเอาไปเลย
แต่บ่แน่ดิเธอเซียนซอง
มื้อนี้ตาย
เธอต้อง
หา
เบิ่งปู่ดีๆเด้อบางเที่ยปู่เขียนนี่
เดือนอยู่บ่
จ้า
53บวกกันกับ5กับ85ก็ได้ดิเป็นเลข3ตัวตรงก็ได้ดิ
เออแม่นเคยมีเน่
บ่ได้โทรหากัน
ย่านบ่มาอยู่
น่ะเห็นบ่
นั่นเห็นบ่รูปแล้วรูปแล้วนั่น
นั่นนั่นนั่น
ทำแล้วจ้างแล้วก็บ่มา
นั่นนั่นนั่น
บ่มาดอก
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ
ไป
เอี่ย
บ่มาดอกคำดอก
โอ้ยคันเขามาจะโดนแล้ว
มันมาแล้วมาแต่เช้าแล้ว
ปกติปู่ปล่อยเลขนี่สิเป็นปริศนาหน่อยนึง ถ้าบ่เป็นปริศนาคันบอกตรงๆมันผิดศีลปู่ต้องบอกแบบเป็นปริศนาหน่อยนึง
มันก็งามเนี่ยนาง
นั่นเห็นบ่
มึงว่างามบ่
งามจ้ะ
มึงเฮ็ดเอาเหรอ
เดี๋ยวถาดมาใส่ไป ถาดไป
นั่นแหละถาดอยู่น้อยอยู่ข้างนี่แม่
คืออยู่ดิ
ถาดน้อยอยู่ข้าง
แต่น้ำนี่ลูก
อันข้างล่างน่ะอันบวก
นี่ข้างนี่อยู่ถาดน้อย
85เนี่ย
อันนี้สี่ตัวนั่นเลยนั่นน่ะคือจังเธอว่านั่นน่ะ
ถาดใหญ่แล้วลูก
แต่เบิ่งเอามาดูปากกากันปึก
นั่นเอาอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่สิเขียนให้อีกแล้ว
เห็นบ่
อ้าวตีตารางให้พร้อม
นั่นมันก็งามตัวนั่น
นั่น เลขอยู่แล้วว่าซั่น
เฮ็ดเอาเองเถอะบาดนี่บ่ยุ่งนำละ
นี่ นั่น
โอ้ยใส่อันนี้
ขีดตารางใส่จังซี่หมายความว่าจั่งใดคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่ง นะครับ พิจารณาเบิ่งดีๆนี่
เออเสี้ยนซองมันเข้าใจแล้ว
ต้องมีปริศนาหน่อยนึงล่ะคันปู่เฮ็ดแนวนี่
คืออยู่ดิปูเลยนั่นน่ะ
หรือเขียน
เลข
เขียนเลขคันเห็นจังใดนี่เขียนใส่กระดาษ
ฮ้อนเด้
เอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งขึ้นนี่ เพราะว่าขึ้นนี่เป็นวันพระดิ
ใครขอเยายมดขอบ่
นี่
นี่นาคน้อยบ้านแดง
มันนี่ม้วน
อืม
หนักน้อย
อีหมดมันได้ตัวนึง มันเอาป้องเดียวเท่านั้นแหละอีหมด ตัวใดคือบ้านบอกไผได้ล่ะ
นี่ก็ได้
แล้วก็เอาให้แล้วเนี่ยว่าหั่น
เหรอ
งามแล้วงามแล้ว
ถูกแล้ว
ปูที่จะโทษให้เนาะ
เอาบ่ทันเลย
ให้ตัวเดียวโหโลเนาะ
แล้วบ่บอก
งวดเบิ่งหนึงบ่ปู่
ไหนวังได้นี่แหละ
โอ้งวดไอ้73น่ะ
บ่งวดนี่แหละ
โอ้
บ่ทันเลยวะ
งวด73มันก็บอกได้ล่ะ
ลูกยากลูก
นาคสามตัว เดี๋ยว นาคสามตัวแต่มันมีเจ็ดหัว
73ทั้งบนทั้ง
โอ้
อ่ะพูดทั้งไก่โทรมาเสียกูรุดปากบอกไปเองถือเบิดบ่ถือแกตุ้มอยู่นี่แหละ
บ่ถืออีหลีแม่น
โอ้ยบ่หลุดปากกับผมเนี่ยเนาะปู่เอ้อสิโดดซักจักบาทเนี่ย
แล้วเอาปูบ่ได้เว้าเล่นนี่ล่ะ
ไปว่าไก่แต่อีหมดมันยังไงอยู่คำสนวนนี่หามโตมันยังบ่ได้
นาค ลอตเตอรี่10คู่อะบักลาคือเอาในขนาดกูให้มันนี่น่ะน่ะ
อืม
มันได้อยู่ต้นสนวนยังสาม
มันไปต้นถนนแปะต้นเดือนนั่นในคำชะโนดนั่น อีพอ
มันก็บ่เอา
ลูกที่เขาคำชะโนดเด้อให้ลูกเห็นสามตัว
ครับ
แทนที่สิ
กำเลียดล็อกเก็ตกูออกมาว่าแล้ว
เข้าไป
เข้าไปรีบ
แทนที่มันสิเอา
เดี๋ยวเข้าไประบ้างได้ใช่ไหม
เลขสามตัว
เลขปันขึ้นบัตร
ครับ
ได้ทั้งสามตัว
6 5 2
อืมตรงๆตัวนี้
ใต้ดินมันก็บ่ซื้อเพราะว่า
จังว่าพ่อให้มันละมื่น
โอ้ยตักเงิน
อันมันเอาขันออกไม้ไปพ่อขึ้นห้องพระพ่อก็ไปสวดให้มันฟังแล้วต่อจากนี้ถ้ามึงไม่มีสติกูจะไม่ให้เดี๋ยว
อืม
มันยามนั้นอยากถึงรางวัลไง
ครับ
อันเงินมีเลย5-6 พันแต่คันบ่กล้าซื้อ10คู่นั่น
นั่นแล้ว
เลขก็ถือเบิดสุดโตนะหั่นหกโตเลย
โอ้60 ล้าน
มันบ่เอา
โอ้
เห็นบ่เขาเอิ้นว่ามีสุด10ใบแม่นางเดียวแต่ว่าเลขทั้งหน้ากับทั้งท้ายถือกันเบิดแล้วทั้งหกโตนั่น
มันบ่เอา
แต่มันบ่เอา
โอ้ยเสียดายเด้
ได้กันว่าบ่มีเงินนะ
กูเลยบ่เว้าแม่แล้วกูยังว่ากูให้มันอยู่บ่เศร้า
เลขสามตัว
ให้ปานนั้นแล้วยังบ่เอาอยู่ติปู
บ่ซื้อใต้ดินก็ได้คันว่าบ่มีเงิน
โพดโพแล้ว
สามตัวหาได้เสมอใด
กูก็ชินแล้วเด้ล่ะแล้ว
อืม
เป็นธรรมเนียมของซุ่มอยู่นี่เนาะ
มีงวดวังหนึงนี่ก็เว้าอยู่ไทยอุดรมาถืออยู่เด้ว่าหั่น
ครับ
นาคสามโตแต่มันมีเจ็ดหัว
อืม
กูบ่เขียนให้เด้
ครับ
มันเขาเจ้าเข้าใจกูชื่อแม่ม7173แหละว่าซั่นแหล้วชื่อเคยแม่
โอ้